อัปเดตข่าวของสาวๆ blackpink ค่ะ ลิซ่านี่สุดยอดจริงๆนะคะ เรียกว่าเป็นดาว TikTok เลยก็ว่าได้ค่ะ ทั้งที่เธอนะคะก็ไม่มี account ส่วนตัวนะคะ ใน TikTok เลยด้วยซ้ำนะคะ มีแต่ที่เป็น blackpink Official เท่านั้นนะคะ แต่ว่าล่าสุดค่ะมีการรายงานค่ะว่าลิซ่าค่ะมีแฮชแท็กที่ใช้ชื่อของเธอใน TikTok ค่ะ ที่ตอนนี้นะคะมีการดูรวมๆแล้วเนี่ยกว่า สี่สิบเก้าพันล้านวิวกันเลยทีเดียวนะคะ คุณผู้ชม ถือได้ว่าค่ะเป็นศิลปินหญิงสูงสุดนะคะที่มียอดวิวเยอะที่สุดในตอนนี้ค่ะ และล่าสุดค่ะ แปด วันที่ผ่านมานะคะ ก็ทำยอดวิวไปกว่า หนึ่งพัน ล้านวิวกันเลยทีเดียวค่ะ เรียกว่าเธอนะคะก็ได้รับความนิยมมากๆนะคะ ขนาดว่าไม่มี account ส่วนตัวนะคะ ก็ยังปังมากขนาดนี้กันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆค่ะ ก็เห็นพี่ซูค่ะ เธอมาอัปเดต ไอ จี นะคะ กับ My Lady ค่ะ ขายกระเป๋าใบสวยให้กับทาง Dior แบบเนียนๆอีกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะก็เป็นรูปสวยๆของเธอนะคะ แล้วก็ด้านเจนนี่เองนะคะ วันนี้ค่ะ เธอก็มีการมาโพสต์ภาพนะ อาจจะ delay ไปสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นการโพสต์ภาพสมัยที่เธอค่ะ ไปเที่ยวที่ฝรั่งเศสมานะคะ ก็เพิ่งจะเอามาปล่อยค่ะ ให้บลิงได้ดูกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ใน ไอ จี ส่วนตัวของเธอค่ะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ก็เป็นข่าวลือของสาวๆ blackpink นะคะ ที่เห็นว่านะคะ มีการถูกเชิญไปงาน Dom Perignon นะคะ กับทาง Lady Gaga ด้วยนะคะ ที่กำลังจะจัดขึ้นค่ะที่เกาหลีนะคะ เพราะว่าเห็นมีการ์ดเชิญแบบนี้ค่ะ ส่งไปให้กับเธอนะคะ แล้วก็มีบางคนค่ะ ก็สังเกตว่านะ เคยเห็นโรเซ่ค่ะ ก็เคยมาโพสต์เหมือนกันนะคะ ว่าได้ของฝากจากทางแบรนด์นี้นะคะ เขาส่งมาให้ค่ะ แต่ว่าก็มีบางคนด้วยเหมือนกันค่ะ ที่บอกว่าอันนี้เนี่ยไม่ใช่การ์ดเชิญไปงานนะคะ แต่น่าจะเป็นการ์ดอวยพรปีใหม่ซะมากกว่านะคะ ซึ่งหลังจากที่ลองสแกน คิว อาร์ ดูแล้วนะคะ ก็พบว่ามันเป็นการพาเข้าไปสู่เว็บไซต์เฉยๆนะคะ แล้วก็การ์ดนี้ก็มีการถูกส่งไปยังคนดังๆเนี่ยอีกกว่า ยี่สิบเก้า คนด้วยกันนะคะ แบบพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งถ้าเดี๋ยวยังไงมีความชัดเจนแล้วเนี่ย แอดจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีนึงแล้วกันนะคะ ก็เห็นเขาลือๆกันค่ะ แต่ส่วนตัวคาดว่าน่าจะเป็นแค่การ์ดอวยพรปีใหม่ธรรมดาเท่านั้นนะคะ หรือว่ามีใครเนี่ยที่มีข้อมูลมากกว่านี้นะคะ ยังไงก็มาแชร์ข้อมูลกันได้นะคะะและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะคะต่างๆค่ะที่เกิดขึ้นนะ แอดก็เอามาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า